ที่มีใจรักในงานทำฟันค่ะ ก็ทำได้เกือบทุกงานนะคะ อาจจะไม่หมดค่ะ มีพี่คนต่างชาตินะคะ เขาก็อายุ 60 กว่าแล้วค่ะ เขาอยากทำ All on 4 มากเลย เขาก็เลยมาถามคุณหมอค่ะ คุณหมอก็เลยเปิดเคสที่เราทำนะคะให้เขาดู คนไข้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆ นานาที่ทักเข้ามาในเฟซจะให้หมอดูทำเป็นเคสรีวิวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็คือว่าหมอค่ะจะให้เกียรติคนไข้จะไม่ได้เอาภาพของคนไข้ลงค่ะ แต่ถ้ามาที่ร้านแล้วก็อยากจะทำจริง ๆ หมอจะเอาตัวอย่างงานนั้นๆนะคะ ที่คุณจะทำนะคะให้ดูที่ร้านนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาของคนไข้นะไปลงได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น All on 4 locator รากฟันเทียมชนิดต่างๆ รากตัวเดียว รากทั้งปากนะคะ ที่ร้านมีงานที่คุณหมอทำแล้วก็ถ่ายเก็บไว้นะคะ สามารถดูได้ที่ร้านค่ะ แต่ไม่สามารถที่จะเผยแพร่ทางสาธารณะได้ เคสกรณีจัดฟันจริง จัดฟันใสที่ล้างคอมบนก็บางเคสก็มีให้ดูค่ะ บางเคสก็ไม่ได้ถ่ายค่ะ เพราะว่าจัดฟันมา 14 ปีแล้วก็คือไม่ได้คิดว่าจะต้องเก็บต้องถ่ายเก็บเป็นแบบลำดับว่าprogression เดือน 6 เดือนมาดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้ คือไม่ต้องทำแล้วค่ะ มันทำมันเยอะแล้วค่ะ งานมันแบบมันชัวร์อยู่แล้วค่ะ ว่างานมันต้องออกมาได้ ไม่ว่าคุณจะสบล่างค่อมบน ฟันบนค่อมฟันล่างเกินไป 10 กว่ามิลนะคะ แบบนี้ค่ะ บนเกินล่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็จัดมาแล้วค่ะ แต่ว่ารูปถ่ายตอนนั้นเนาะตามวัยอะค่ะถ่ายรูปช่องปากไม่เก่งอะค่ะ แต่ก็พิมพ์ cast ไว้ให้คนไข้สามารถดูได้นะ เนี่ยตอนเขามาจัดก็เราเอารอยพิมพ์ให้ดูกับตอนเสร็จ เห็นไหมคะจาก 14 แล้วเขาเอาให้เขามาแตกกันได้ ก็คือมีหลายเคสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่คุณอยากทำถ้าคุณมั่นใจแล้วก็เชื่อใจในตัวหมอ อยากเจอหมอเชอรี่ คุณต้องการทำงานอะไรก็ทักเข้ามาก่อนค่ะว่างานแบบนี้คุณหมอทำไหมคะ แต่ไม่ใช่จะหาว่าคุณหมอทำได้ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ว่างานอย่างนี้ที่หนูต้องการจะทำคุณหมอได้ทำไหมในร้านคุณหมอ คือบางคนเขาก็ไม่ได้ทำงานนั้นหรือไม่ถนัดงานนี้ บางคนก็ไม่ชอบผ่าตัด ไม่ชอบเลือดก็ชอบทำงานฟันปลอมมากกว่า คุณหมอก็มีหลากหลายคนหลากหลายแนวคิดนะคะ แต่สำหรับตัวหมอเชอรี่นะคะ เข้าสู่วงการทำฟันมาตั้งแต่ปี 2536 เนี่ยจนถึงวันนี้ก็มีคนที่มีใจรักในงานทำฟันค่ะ ก็ทำได้เกือบทุกงานนะคะ อาจจะไม่หมดค่ะ เช่นผ่าฟันฝังที่มันลึกเข้าไปเยอะๆเนี่ยใกล้เส้นประสาทเนี่ยหมอก็ไม่ผ่าค่ะ ก็ผ่าแต่คือให้หมอที่เขามีเครื่องมือครบก็ไปโรงพยาบาลที่ทันสมัยมากกว่าค่ะ แต่พวกงานรากฟันเทียมที่อยากมีฟันหลออะไรเงี้ยค่ะ ทักมาได้เลยค่ะ พวกงานแบบนี้นะคะ คุณหมอเชอรี่ทำเป็นประจำด้วยค่ะ แล้วก็ทำมาตั้งนานแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้ชิ้นงานที่ดี ได้คุณภาพงานที่ดีแถม คุณนอกจากชิ้นงานจะมีคุณภาพแล้ว เราก็รับประกันชิ้นงานค่ะ แต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องมารับการตรวจเช็ค หลังการทำเสร็จ 3 วันแรก แล้วก็ 1 สัปดาห์ 1 เดือน แล้วก็ทุกๆ 6 เดือนนะคะ ต้องมาเจอกัน เพราะฉะนั้นนะคะ การทำฟันนะคะ โดยเฉพาะฟันปลอมนะคะ จะต้องเหมือนกับเราเป็นแฟนกันเลยนะคะ เพราะว่าต้องเจอกันทุกๆ 6 เดือนค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ต้องทำกับคนที่คุณชอบและคุณไว้ใจเท่านั้นนะคะ ถ้าทำแล้วทิ้งทำแล้วทิ้งไปทิ้งไปแล้วแต่คนไข้จะมีชะตากรรมแบบไหนอย่างนั้น คุณหมอเชอรี่ไม่ได้ทำนะคะ เราทำพร้อมกับมิตรภาพแล้วก็ความจริงใจให้กันค่ะ ถ้าคุณต้องการหรือว่าคุณชอบหมอก็ทักเข้ามาได้เลย หรือโทรเข้ามาปรึกษาได้เลย ตามเบอร์โทรที่ใน Facebook หรือก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ